สวัสดีครับ ผมนายหฤษฎ์ ประกอบแก้ว รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสี่หนึ่งเก้า คณะเทคนิคการแพทย์ วันนี้จะนำเสนอเรื่องเส้นประสาทสมอง สิบสอง คู่ครับ เส้นที่หนึ่ง Olfactory Nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรู้กลิ่นครับ เส้นที่สอง Optic Nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับภาพไปยังสมองครับ คู่ที่สาม Oculomotor Nerve เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของลูกตาครับ เส้นที่สี่ Trochlear Nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการกลอกตาลง กลอกตาออกด้านนอก และกลอกตาเข้าด้านในครับ คู่ที่ห้า Trigeminal Nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรู้ความรู้สึกจากใบหน้า และการสั่งการกล้ามเนื้อในการเคี้ยวครับ คู่ที่หก Abducens Nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการกลอกตาออกทางด้านนอกครับ คู่ที่เจ็ด Facial Nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสั่งกล้ามเนื้อในการแสดงสีหน้า และการรับรสชาติครับ คู่ที่แปด Vestibulocochlear Nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับเสียงและการทรงตัวครับ คู่ที่เก้า Glossopharyngeal Nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรสและการรับความรู้สึกครับ คู่ที่สิบ Vagus Nerve ทำหน้าที่ในระบบทางเดินอาหาร หัวใจ ระบบย่อยอาหาร และการรับรู้ความรู้สึกจากหูครับ คู่ที่สิบเอ็ด Accessory Nerve ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อของคอครับ
คู่ที่สิบสอง ไฮโปกลอสซัลเนิร์ฟ ทำหน้าที่สั่งการกล้ามเนื้อของลิ้นและกล้ามเนื้อลิ้นอื่นอื่นครับ